ก้าวไกลจะถูกยุบไหมครับเรื่องหาเสียง ผมก็ไม่เข้าใจจะไปยุบเขาทำไมครับ ประชาชนเลือกเข้ามาต้องสิบกว่าล้านนะสิบสี่สิบห้าล้านเนี่ยไปยุบเขาทำไมครับ ก็ประชาชนก็เห็นด้วยก็ถึงเลือกไง ถ้าประชาชนเขาไม่ชอบก็ก็ก็ไม่เลือกกันเอง ดังนั้นคนที่ควรจะตัดสินคือประชาชน ไม่ใช่องค์กรอิสระที่ไหนมา ถามที่คุณจะไปยุบเขาเรื่องอะไรเดี๋ยวข้อหาเนี่ยเหรอ ถามที่ว่าให้มันตรงกับความเป็นจริงหรือเปล่าของโลกมนุษย์ นะนี่คือระบอบประชาธิปไตยถ้ามีการยุบพรรคเนี่ยมันประชาธิปไตยตรงไหน ไม่กลัวก้าวไกลถูกยุบหรอกครับ ยุบก็ยุบไป ยุบใหม่ก็ตั้งใหม่ได้นั่นเองแค่ยุ่งยากหน่อยนะครับ แต่มันจะทำให้ก้าวไกลยิ่งโตขึ้น อยากยุบยุบไปเลยดูที่ว่ามึงจะมีปัญญากำจัดได้หรือเปล่ากูว่ามึงจะเป็นการใส่ปุ๋ยซะด้วยซ้ำ มึงยิ่งทำให้เกิดความเกลียดชังนะครับและใครที่อยู่เบื้องหลังการยุบก้าวไกลมึงระวังให้ดี ระวังมึงจะเจอกิโยติน วันหนึ่งที่คนรุ่นใหม่ก็ทนไม่ไหวแล้วกับความไม่เป็นธรรมนะครับพวกมึงจะถูกลากมา มึงไปดูนะประเทศฝรั่งเศสดูรัสเซีย นั่นแหละอย่าคิดว่าจะอยู่ค้ำฟ้า นะ องค์กรอิสระประเทศนี้มันมีที่ไหนหรอ ผมไม่เห็นมันมีองค์กรอิสระเลยมีแต่องค์กรหมารับใช้เยอะที่สุดใช่ไหมเขาหาเสียงมาเขาจะแก้หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยประชาชนเลือกล้นหลามเนี่ย ไปยุบก็ได้ไงอ่ะ ถ้าเกิดบอกเอออย่างนี้ไม่ได้เว้ยไม่เลือกเว้ย ก็เขาก็สอบตกแค่นี้แต่นี่ประชาชนเลือกแสดงประชาชนเห็นด้วย ล้มเจ้ายังไงอ่ะจะล้มได้ไงเขาบอกเขาจะแก้หนึ่งหนึ่งสอง เขาไม่ได้บอกว่าจะไม่ต้องมีสถาบันนะเมื่อไหร่ เออ กูยังไม่เห็นเขาพูดเลยว่าประเทศนี้ไม่สมควรมีสถาบัน เขาจะแก้ไขให้ประชาชนเกิดความเคารพศรัทธาไม่ใช่เหรอ ก็พูดกันไปนะใส่ร้ายคนอื่นตัวเองดีอยู่คนเดียว มึงคิดว่าคนไทยเขากินหญ้ากันแล้วไงล่ะ เองแม่งรักชาติอยู่คนเดียวตัวเองรักสถาบันอยู่คนเดียวคนอื่นแม่งคิดไม่ตรงก็คือมึงชังชาติมึงจะล้มสถาบันก็คิดอยู่แค่นี้บ้านเมืองก็วนอยู่แค่ตรงนี้แหละ ผมว่าหลายคนเลือกก้าวไกลเพราะหนึ่งหนึ่งสองนะ เพราะผมก็ถาม ผมถามเด็กวัยรุ่นทุกคนน่ะ เฮ้ยทำไมเลือกก้าวไกลวะ แล้วคุณคิดยังไงหนึ่งสองก็เลือกว่าหนึ่งหนึ่งสองนี่แหละแล้วจะให้กูเถียงกับมันยังไงอ่ะ เด็กสมัยใหม่อ่ะ ผมกล้านะคุณไปถามทุกมหาลัยเลยนะ ไม่มีใครเห็นด้วยกับการ หนึ่งหนึ่งสองเลย คุณจะผูกขาดรักอยู่คนเดียวคนอื่นเขารักบ้างไม่ได้ไงครับต้องพวกมึงเท่านั้นเนี่ยรักอยู่คนเดียวให้กูรักบ้างไม่ได้ไง คุณเถียงกับเด็กวันนี้เหนื่อยบอกให้ เพราะมันเถียงกับความจริงอ่ะคุณเอาความเชื่อไปเถียงกับเด็กมันเด็กสมัยนี้มันฉลาดกว่าคุณที่คุณคิดจะบอกให้ คุณไปถามเด็กแล้วคิดยังไงครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไปถามเด็ก คนพวกนี้คือคนที่โตมาพวกเราจะมีทยอยล้มตายนะ วันนี้คุยกับเด็กรุ่นใหม่คุณต้องคุยกับเหตุผลเท่านั้นแหละถ้าคุณไม่เห็นเหตุผลคุณเสร็จ เอาไหนใครเลือกก้าวไกลบ้าง ในนี้มีใครเลือกก้าวไกลบ้าง ผมถามเลยเนี่ยก็ก้าวไกลหาเรื่องที่ว่าแก้หนึ่งสองถามเนี่ยเอาใครเลือกก้าวไกลบ้าง นั่นนี่ก็เลือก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 ใช่ไหม แสดงคุณไม่ได้รู้สึกอะไรกับหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหม แล้วคุณเห็นด้วยไหมที่จะยุบก้าวไกลเอาถามไหม เนี่ย แค่นี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วไงยอมรับความจริงกันทันทีแล้ว